สวัสดีค่ะพ่อแม่ป้องปายทุกผู้ทุกคน ว่าสิแต่งตัวไปข้างนอกไปมาร์เก็ตซื้อของกินจักหน่อยค่ะ ผลมงผลไม้นะคะ มื้อนี้แดดดีดีค่ะ ถ่ายให้เบิ่งจักหน่อยค่ะ แดดดีหลายหลายพุ้นนะคะ ไปค่ะ เป๋าตังค์ก็มีแล้ว ผ้าผูกคอจักหน่อย มันอากาศเย็นจักหน่อย เอานอนจักหน่อยนะคะ เป็นไดพ่อแม่ป้องปายทุกผู้ทุกคนสบายดีกันบ่คะ มื้อนี้อากาศดีสิหนาวๆจักหน่อย ได้ขอวางกล้องจักหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่าต้องใส่นี่จักหน่อย เพราะมันหนาวไหมคะ มันซื้อยาจักหน่อย ไปเบิ่งยา ไปหาหมอมาแล้ว หายาอันเบิ่งเขาสิให้ใบซื้อยานะ อากาศเย็นจักหน่อยมื้อนี้ สิหนาวๆหน่อยเด้อค่ะมื้อนี้ ไปค่ะ ขยับกล้องจักหน่อยเด้อค่ะ ขากล้องก็หักอีกแล้ว โอ้ย นางเอ้ย ข้างนอกค่ะ พุ้น ถ่ายหารองเท้า ใส่รองเท้าจักหน่อยเด้อค่ะ อยู่บ้านฟินแลนด์ อยู่บ้านค่ะ มื้อนี้อยู่บ้าน ขอรองเท้าใส่จักหน่อยเด้อนะคะ อุ้ย แดดดีๆค่ะ เบิ่งนะ พ่อแม่ป้องปายทุกผู้ทุกคนค่ะ นี่ดอกไม้เพื่อนบ้านเพิ่นก็เอามาให้นะคะ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อเกิน เพิ่นก็เลยเอามาวางให้ <laughs> บ่ต้องซื้อดอกไม้ค่ะ เพื่อนบ้านเพิ่นซื้อมาให้ โอ้ อากาศแม่นาง เอ้า เพิ่นก็ปิดไฟเอ้ย แม่นเพิ่นลืมบ่นาง ไปค่ะ รถก็บ่ค่อยได้ขับหรอกค่ะ ขับดูหลายก็เปลืองน้ำมันค่ะ <laughs> แดดดีดีนางเอ้ย เบิ่งกันนะ ป๊าด บรรยากาศ หิมะละลายแล้วค่ะ ย่างมาเบิ่งหลังบ้านจักหน่อยนะคะ ผักปลูกไว้ ต้นไม้นี่มันคืองอกมาจั่งซี้ อ๋อ พุ้น ผักสะระแหน่ ต้นไม้ก็งง จักหน้าหนาว จักหน้าร้อน จักแม่นอีหยัง สะระแหน่ปลูกไว้ อันนั้นก็ เขาเรียกอะไร ปะปูอะไรนะ บ่แม่นปะปูดอก ไอ้หยังก่อนนะ อู้ เสียงรถไฟค่ะพุ้น เห็นบ่คะ รถไฟแล่น เสียงรถไฟค่ะ แอปเปิ้ลก็ปลูกก็บ่ได้กินเด้อค่ะ ปีนี้ก็ได้ หน้าหนาวต้นไม้มันใบไม้ก็ร่วงหมดแล้วนะ ละลายหมดแล้ว เบิ่งหลังบ้านกันนะ สิหนาวๆ พุ้นนะ บ้านก็ฮกๆ บ่ทันได้เฮ็ด แม่นละรอบนึงแล้วค่ะ ใบไม้ร่วงอีกแล้วพุ้น เพื่อนบ้านก็คือมาเกลี้ยงนะ เฮาก็คือมา นี่ค่ะ โอ้ หิมะละลายค่ะ หาซื้อยาจักหน่อย เบิ่งของกิน มีผักผลไม้จักหน่อยค่ะ ไปค่ะ ไปนำกันนะคะ หิมะละลายค่ะ โอ้ บ้านเราคนไทยเราต้องมีธงชาติไทย และเขาจะได้รู้ว่าบ้านคนไทย คือหยัง หน่อไม้ฝรั่ง เออ นี่ปลูกไว้จักสี่ต้น สิได้กินนี่ พุ้นละหลายปีแล้วสิได้กิน ลองมาปลูกเบิ่งค่ะ ไปค่ะ เฮา อากาศดีเลยออกบ้าน เอาอากาศจักหน่อย ไปตลาดนะคะ หยุดงานอาทิตย์หนึ่ง บ่ได้เฮ็ดงาน หยุดงานอาทิตย์หนึ่งบ่ได้เฮ็ดงาน อยู่แต่ในบ้านค่ะ ไปค่ะ หิมะละลายแล้วค่ะ จังไง เราต้องจอดให้คนย่างนะคะ คนย่างนี่สำคัญนะคะ รถต้องจอดหลบคนนะคะ บ่แม่นคนหลบรถนะคะ อยู่เมืองนอกค่ะ อยู่บ้านเฮามันคนละอย่างนะคะ คนต้องหลบรถนะคะ อยู่เมืองนอกรถต้องหลบคนค่ะ ผิดพลาดหยังเฮาก็ต้องมันไปก่อนเนาะ แปลกอีกอย่างหนึ่ง <laughs> ไปค่ะ ไป สิปั่นจักรยานก็บ่กล้าปั่น หัวเข่าบ่ค่อยดีค่ะ นอนๆ อยู่ก็เจ็บหัวเข่า มื้อนี้แดดดีๆ ค่ะ หิมะก็ละลาย อากาศเย็นเด้อค่ะ เพราะฉะนั้นปีนี้อย่าให้มีหิมะหลายเด้อค่ะ อากาศมันเย็นไหมคะ รถมาฝั่งซ้าย ถ้าให้เพิ่นไปซะก่อน สิไปบ้านเล่นนำหมู่ก็สิเมื่อยๆ จั่งใดบุ ทางเมฆ ฟ้าบ่เคลียร์เลย เมฆเต็มเด้อค่ะ พุ่นแห่งรถไฟอะ รถไฟมาแล้วค่ะ รถไฟไกลบอน ค่อยไป แต่จริงก็ย่างก็ได้ แต่ว่าเราต้องไปซื้อของ หิ้วพะรุงพะรังอีกดิ ก็เลยบ่อยากย่าง บ่อยากขี่จักรยานดอก ขึ้นรถแล้วสบายใจ จั่งบ่หนัก เฮานี่บ่ได้เลยนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะคะ 2,500 ลดราคาตอนนี้ ไปค่ะ Kauppaan นะคะ ป้าเป็นดอกไม้นะนะ ดอกนี่ปลูกแล้วปลูกเลยไหมเนี่ย ดอกไม้ยังสวยด้วย อยู่เฮือนก็เต็มแล้วนะนาง เอาละ ไป สวัสดีค่ะ พ่อแม่ป้องปายทุกผู้ทุกคน หมดไปประมาณ 70 กว่ายูโร คนหลายแล้ว ขนาดวันเสาร์ก็ได้ ไปค่ะ กลับบ้านเฮานะคะ กลับบ้านเรา แดดดีดีมื้อนี้ โอ้โอ้ แดดเข้าตาค่ะ บรรยากาศก็ไม่ค่อยจะโอเคนะคะ ไปค่ะ เป็นไดเนาะพ่อแม่ป้องไปทุกผู้คนใกล้ปีใหม่แล้ว หนาวกันไปเนาะ มื้อนี้อากาศดีแต่ว่าหิมะบ่ตก หิมะละลายค่ะละลาย พุ่นรถพ่วงน่ะ ไปค่ะ ขอกลับรถนะคะ แดดดีดีค่ะมื้อนี้ โอ้ แดดส่องตาค่ะ ขับรถเอาแดดตากแดดอากาศแดดดีดีค่ะมื้อนี้ แต่หางหนาว มื้อนี้รู้สึกว่าไปมาร์เก็ตคนเขาก็สิเริ่มใส่แมสกันแล้วค่ะ เฮาก็เอาอันนี้ล่ะใส่แมสปิดปากเอาจั่งซี้แหมค่ะ มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวกินหยังน้อมื้อนี้ กินข้าวหยังน้อมื้อนี้ เฮ็ดหยัง หุงข้าวกินหยังน้อนาง ผัดกะเพราบ่ ผัดกะเพราใส่อิหยังล่ะนาง ผัดกะเพราหมู หรือผัดกะเพราไก่ รู้สึกว่ากินอาหารจัดมาสองสามมื้อแล้ว รู้สึกท้องบ่ค่อยจะโอเคส่ำใดค่ะ แดดส่องแดดหลายๆค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน รักษาสุขภาพหน่อยเด้อค่ะ ใกล้ปีใหม่กันแล้ว ค่ะ ต่อฮอดบ้านแล้วค่ะ ซื้อของมื้อนี้ แดดดีดีค่ะมื้อนี้ ได้ไข่ ขนมปัง โอ้ บรรยากาศแม่นมื้อนี้ แดดดีทะนาง โอ้ย กระจกนี่นะ แสดงว่าเพื่อนบ้านบ่อยู่ไปทางใดบุ เปิดไฟไว้ แสดงว่าเพิ่นบ่อยู่เฮือนค่ะ บัดสิเก็บเมี้ยนก็บ่ทันได้เฮ็ดค่ะ ความขี้คร้าน ความขี้คร้านค่ะ อยู่ซื่อๆบ่ได้เฮ็ดหยัง แดดดีๆค่ะมื้อนี้ แล้วที่ล้างอันนี้เอาเข้าข้างใน สะระแหน่มันก็ยังมีอยู่เด้ค่ะ ข้างในร้อนค่ะ อากาศเย็นจังหน่อยค่ะ ป๊าด เบิ่งดอกไม้ค่ะ ดอกไม้งามขึ้นงามแต่กะกะตอ <laughs> อาทิตย์ที่แล้วยังขึ้นกระป๊อกกระปอนี่ขึ้นงามค่ะดอกไม้ อันนี้ขึ้นนี่ ว่าหัน อันนี้ก็ขึ้นค่ะ ขึ้นอีกแล้วดอกไม้ สีสวยด้วย ได้กดไลค์กดแชร์ SawnoiRoietFinland ให้ด้วยนะคะ ดอกไม้ขึ้นอีกแล้วค่ะ งาม ได้กดไลค์กดแชร์ SawnoiRoietFinland ให้ได้เด้อค่ะ ได้ไก่ค่ะ ได้ไก่อบหมดไปเกือบ 70 ยูโร 2,000 กว่าบาท อาทิตย์หนึ่ง หัวหอมแดงค่ะ หัวหอมแดงนี่แซ่กินดีเลย ปาดกิน กินหน่อยซื้อมันหวาน กินบ่แฮงค่ะ กับหัวหอมน้อยน่ะ มันแฮง แฮง ได้กาแฟมาค่ะ ได้หลายอย่างอยู่ค่ะ ก็ลงแครอทก็มีค่ะ ได้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ SawnoiRoietFinland ให้ด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพกันดีๆ เด้อค่ะ ช่วงนี้โควิดก็ต้องระวัง อยู่ฟินแลนด์ก็เริ่มสึกจะใส่แมสกันแล้ว อยู่แถวเขตบ้านนะคะ อยู่แถวเลมปาลาเฮาก็เริ่มใส่แมสกันแล้ว สวัสดี